สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องถกฎีกามาเล่า ซึ่งวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการ กระทำความผิด อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ในกรณีที่ท่านตกเป็นผู้เสียหาย ท่านจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ ก็ขอให้ท่านนำ พยานหลักฐานเบื้องต้น ให้ได้มากที่สุดนะครับ เช่นในกรณีที่ท่านถูกดูหมิ่นประมาท ก็ดูว่า เขาก็ทำกับท่านอย่างไร ถ้อยคำที่ดูหมิ่นนั้นให้ท่านแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็สอบถามบุคคลที่รู้เห็น ในการกระทำความผิดนั้น ถาม ชื่อสกุลและเบอร์โทรศัพท์เขาไว้นะครับ หรือในกรณีที่ท่านถูกฉ้อโกง ให้โอนเงินนะครับ ก็ให้ท่าน เก็บหลักฐานในการโอน ชื่อบัญชีในการโอน หมายเลข บัญชีที่โอน และธนาคารที่รับโอนนะครับ ไว้จากนั้นท่านก็นำไป ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ท้องที่ที่ เกิดเหตุ หรือพนักงานสอบสวน กองบัญชาการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ แล้วให้ท่าน ขอบันทึกประจำวันไว้และเบอร์ของพนักงานสอบสวนไว้เพื่อติดตามต่อไป ส่วนพนักงานสอบสวน จะรวบรวมพยานหลักฐานอย่างไร ซึ่งคลิปหน้าผมจะนำมา เล่าให้กับ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ว่าเราจะทราบ ผู้ที่กระทำกับเราอย่างไร แต่คลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ